พอน้องหันมาดิฉันก็หัวเราะแบบยกไหล่ <laughs> เป็นการแก้เกอร์เจเจคะรับบทอะไรคะ
เอ่อผมเจเจกฤษณภูมินะครับรับบทเป็นแตงโมครับผม
พี่แตงโมเป็นใคร
พี่แตงโมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของพี่เบียร์ครับผมคือพี่เบียร์เนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียนใช่ไหมฮะพี่แตงโมเนี่ยจะเป็นเบอร์สองครับผม
อ่า ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวพี่แตงโมเนี่ยก็จะมีนิสัยขี้เล่นขี้แกล้งแล้วก็เข้าได้กับทุกคนครับผม
ค่ะ นี่ก็คือ character ของพี่เจเจนะคะและหลายคนตั้งแต่พูดมาทุกคนพูดถึงพี่เวียพี่เวียเราต้องมาคุยถึงคนที่รับบทพี่เวียแล้วไอซ์ค่ะ
ครับ
ครับผมพี่เวียนะครับพี่เวียก็ ขอบคุณครับ ก็พี่เวียนะจะจะค่อนข้างตรงข้ามกับแตงโมครับถึงถึงแม้ว่าเราจะสนิทกันคือพี่เวียเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียนแล้วก็แต่ว่าจะแบบ
ค่ะ
เหมือนเข้ากับคนอื่นไม่ได้ดีเท่ากับแตงโมเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความความมุ่งมั่นความพยายามสูงมาก
ค่ะ
ครับ
นั่นคือบทพี่เวีย
ครับก็คือต่างกับแตงโมใช่ไหมฮะคือถ้าจะไปหาพี่เบียร์เนี่ยพี่เบียร์จะเข้าหาค่อนข้างยากแต่ว่าน้องแตงโมเนี่ยเข้าถึงง่ายมากครับ
ค่ะ อ่า
คือถ้าใครเข้าไม่ถึงพี่เบียร์เนี่ยให้มาหาแตงโมนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากให้กล้องนะคะ close up บริเวณหญิงสาวหน้าเวทีทุกคนเอียงคออย่างเงี้ย
มาแย่งกันอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ในโลกของตัวเองนะคะมาหลังจากคุยกับหนุ่มหล่อไปแล้วปอเช่รับบทอะไรคะลูก
ครับผมปอเช่ครับรับบทเป็นกู๊ดครับผมกู๊ดเป็น รุ่นพี่ปีสามครับเป็นผู้คุมหอครับมีความหล่อเนียบเป๊ะมีความเจ้าระเบียบอะไรอย่างนี้สำคัญ
เจเจหัวเราะเพื่อนทำไม
ผมว่าคำว่าหล่อนี่มัน
เจเจหัวเราะเพื่อนทำไม
ทำไมครับพี่เจมส์พี่เจ
เหมือนเหมือนเหมือนมีคำนึงมันงอกมาแล้ว เหมือนคำหนึ่งที่มันไม่มีในสคริปต์อะ
อะไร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  improvise อะไร
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเป็นพี่ชายของเลิฟครับผม
ค่ะอ๋อมีความผูกโยงกันของตัวละคร
ใช่ครับ
กัปตันจ๋า
ครับกัปตันนะครับ
ครับ
สำหรับผมนะครับในเรื่องนี้รับบทเป็นชอนครับเป็นแบบพี่ปีสองเป็นน้องของพี่เวียฮะแล้วก็เป็นน้องชายของพี่โรสครับผมก็จะแบบนิสัยแบบนี่สวยนี่คงต้องหล่อแล้วครับผม
มี แต่เป็นเป็นเวทีที่ชมกันได้แล้วทุกคนไม่มีใครคัดค้านทุกคนใช่ใช่พวกหนูหน้าตาดีกันมากลูกมีความเกี่ยวโยงของตัวละครและมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะเกิดนะคะแจ็คกี้
ครับผม
ครับ
แจ็คกี้ล่ะลูก
รับบทเป็นเม่นครับผมเม่นก็จะเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่งด้วยครับมีดาวอยู่ในตัว
อ๋อคือดาวที่ติดก็คือชั้นปี
ใช่
ค่ะ
ก็ตอนนี้ผมปีหนึ่งอันนี้ปีสามใช่ไหมก็เม่นเนี่ย character จะเป็นคนที่ซื่อๆใสๆรักใครรักจริงครับผมแล้วก็ เด๋อๆนิดนึงครับผม
ค่ะ
ครับเป็นคนที่รักหมามาก
มองมองมาทาง
ๆ
ไม่ได้มองทางใครเนาะ
ขอโทษครับครับผม
แต่คนรักรักสุนัข
ครับใช่ครับ
ค่ะและมาถึงสุดท้ายเติร์ดค่ะ
ครับ
เติร์ดรับบทอะไรลูก
ก็ ตอนรับบทเป็นนิวเคลียร์ครับ เป็นเด็กปีหนึ่งไฟแรงครับ
ค่ะ
เข้ามาในโรงเรียนเพราะว่าเห็นพี่เวียเป็นไอดอลก็เลยแบบอยากเข้าตามพี่เวียให้ได้ครับก็เป็นคนแบบมี
ตายเลย
energy เยอะมาก
ค่ะ
สดใสร่าเริง
สมกับที่ชื่อนิวเคลียร์ หลายคนยังอยากรู้ว่าแล้วตกลง GREATMEN Academy มันคือโรงเรียนอะไรคนที่ใช้คำตอบพี่ได้ ปอเช่ ปอเช่ค่ะ เพราะว่าหนูหล่อเพราะหนูได้พร่องออกมาว่าเออผมเป็นคนหล่อปอเช่ต้องตอบพี่ได้
คือ Great Men เนี่ยมันมันมันไม่จำกัดหน้าตาครับมันเป็นโรงเรียนชายล้วนที่ สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเป็นน้องชายที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ชายที่ดีและที่สำคัญคือเหมือนทำให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะครับเป็นตัวเองเวอร์ชันที่ดีขึ้นครับผม
อ๋อ ค่ะมีลูกมีเต้าก็อยากเอาเข้า Great Men อย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้ามาถึงคำนิยามคำว่า Great Men อันนี้ต้องถามคนที่เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนคือพี่เวียใช่ไหม
ใช่ใช่
เจเจตกใจอะไรอ่ะลูกเจเจอยู่กับตัวเองแล้วพอเราถามเจเจเดี๋ยวฉันจะถามเธอ กลับมาที่พี่ไอซ์ก่อนถ้าขอคำนิยามของคำว่า Great Men สำหรับไอซ์มันคืออะไรครับ
ผมว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องคำนิยามถ้าจะอธิบายให้ได้ง่ายที่สุดต้องดูจากชื่อเรื่องครับ ชื่อ Great Men Academy นะครับ ภาษาไทยคือสุภาพบุรุษสุดที่ love อ่าซึ่งก็คือการการเป็น Great Men เนี่ยก็คือการเป็นสุภาพบุรุษ ถ้าสร้างสุภาพบุรุษยังกว้างไปก็แปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษครับคำว่าสุภาพบุรุษแปลว่า gentleman ซึ่งคำว่า gentle แปลอีกครับ แปลว่าอ่อนโยน ผู้ชายที่อ่อนโยน ก็คือผู้ชายเนี่ย ถ้าเกิดมีความอ่อนโยนต่อร่างกายตัวเองอ่อนโยนต่อเอ่อความรู้สึกของคนอื่น อ่อนโยนต่อเพื่อนต่อครอบครัวต่อทุกๆคนอย่างเงี้ยก็จะถือว่าเป็น great men ที่ดีครับผม
ไอซ์พาริสค่ะ เราจะยืนไปเรื่อยๆเราจะให้เกียรติกันไปเรื่อยๆตลอดงานนะคะ แล้วก็มาถามมุมผู้หญิงบ้างน้องฟราง
โมผมไม่ค่อยจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวแตงโมเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากลองเพราะว่าตัวแตงโมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้าง
ค่ะ
relax แล้วก็แบบเป็น character ที่ chill มากอะไรเงี้ยครับเราเลยแบบไม่อยากไปลงกับมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการเรียนยูโดครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีการแข่งยูโดกัน
อ่าซึ่งจะต้องติดตามว่าการเล่นยูโดของเจเจจะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยมีการถ่ายทำไปต่างจังหวัดด้วยพี่เชื่อว่าในกองมันจะต้องสนุกมากเล่าเหตุการณ์ประทับใจในกองให้พี่ฟังหน่อยเริ่มจากเติร์ดค่ะ
จริงๆเหตุการณ์ประทับใจในกองมันมีเยอะมากครับแต่ว่าที่ผมจำได้แบบดีมากเลยคือผมโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดในกองครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แล้วเราเราเราเองตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือแบบอยู่ดีๆมีเค้กมาโผล่แต่พอได้ไปดูเบื้องหลังก็คือ Great Men Diary นะครับหลายๆคนจะเห็นว่าจะมีแจ็คกี้กับไอที่แบบ
ค่ะ
ปีนเข้าโรงอาหารที่มันล็อกแล้วครับเพื่อแบบเข้าไปเอาเค้กข้างในก็ประทับใจมากครับ
ค่ะ เอ็นดู ถ่ายทำนานไหมอ่ะเฟิร์สเรื่องนี้
จริงประมาณ สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนที่อยู่ด้วยกันตลอดบินไปบินกลับกันตลอดอย่างนี้เนาะตามมาด้วยกัปตันค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ จริงๆตอนที่เราไปถ่ายทำที่เชียงใหม่ผมรู้สึกว่าประทับใจกับ location รวมถึงแบบทีมงานทุกคนเพราะว่าเราได้ไปถ่ายทำที่เชียงใหม่นะครับแล้วว่า scene แต่ละ scene เนี่ยเขามีการจับฉากมีการเอ่อหาองค์ประกอบภาพที่มันสวยมากก็อยากให้รอติดตามรวมถึงแบบจะสามารถดูได้ที่แบบ photobook ต่างๆครับผมก็อยากจะฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ซีนสวยจริงๆไม่น่าเชื่อว่าอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำนะคะแต่ละซีนไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำเราไม่เคยรู้เลยว่าเมืองไทยมีต้นไม้ที่สูงขนาดนั้นหรือว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยขนาดนั้นติดตามได้จากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแจ็คกี้
อ๋อครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมีอะไรประทับใจในกองบ้าง
มีอะไรประทับใจในกองบ้าง ผมประทับใจพี่ๆทีมงานทุกคนครับแต่ว่ามีมีซีนหนึ่งที่ที่ผมประทับใจมากๆเลยคือ มันเป็นซีนที่ไม่ผมผมไม่ได้เล่นมันเป็นซีนที่ไม่ผมผมไม่ได้เล่นนะแต่เป็นซีนที่พี่เจมส์เล่นมันคือซีนที่ต้องเงียบไปก่อน
ค่ะ
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
อุ้ยแรงมากจบแล้ว
มันคือซีนที่จะต้อง มีเกิดเกิดความดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมจะต้องส่งอารมณ์ให้พี่เจมส์แล้วแบบ
ค่ะ
คือตอนนั้นมันไม่มีใครอยู่ไงพี่ๆพวกนี้ก็คือแบบหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเหลือผมคนเดียวเลยพี่เจมส์พี่เจมส์ก็เลยแบบ
แรงมากเป็นการพูดโบยมากค่ะ
พี่เจมส์ก็เลยก็เลยแบบเรียกผมมาบิวอารมณ์ให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องส่งลงให้แจ็คกี้เป็นคนที่ร้องไห้เองด้วยนะ
ใช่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  ใช่
ใช่
ตอนส่งอารมณ์
ร้องอยู่หลังกล้องเลย
ก็คือโดนเหยียบเท้าไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
หรอก
เรื่องนี้นักแสดงแต่ละท่านนะคะเห็นหน้าใหม่นะคะแต่จริงๆฝีมือไม่ใหม่เลยเพราะเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบนเวทีนี้ฝีมือการแสดงแต่ละคนขนาดไหนนะคะสุดท้ายฝากหน่อยค่ะว่าทำไมพวกเราถึงต้องห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้เจมส์เจเจค่ะ
ครับเอ่อคือผมรู้สึกว่า มันมันเป็นซีรีส์ที่ภาพมันอาจจะดูเหมือนวัยรุ่นอย่างเดียวแต่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นมันมีที่ถ้าสมมติผู้ชายดูก็จะได้เห็นว่าการที่เราอยากจะเป็นผู้ชายที่มันดีขึ้นในแบบของตัวคุณเองอ่ะคุณอาจจะต้องเพิ่มอะไรบ้างการแคร์ความรู้สึกคนอื่นหรือเปล่าในขณะที่ผู้หญิงดูก็จะได้เข้าใจว่าการที่อยู่โรงเรียนชายล้วนอ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองและอย่างที่บอกว่าเลิฟเป็นผู้หญิงที่เข้าไปในโรงเรียนชายล้วนเพื่อแบบจะไปตามความหวังที่รัก ผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะอินกับกับเหตุการณ์นี้ครับผมแล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่ผมเชื่อว่ามันมีเส้นเรื่องความสัมพันธ์พี่น้องพ่อแม่หรือว่าแม่ลูกพ่อลูกมีทุกอย่างครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ครบรสครับไม่อยากให้พลาด
เจมี่เจมส์ค่ะ และสุดท้ายค่ะเจเจค่ะ ค่ะ
ผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเล่ามุมมองของผู้ชายและผู้หญิงแบบได้ดีครับผมแบบมันมันเหมือนกับว่ามันตีคู่กันไปทั้งสองอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นทั้งมุมมองของผู้ชายแล้วก็มุมมองของผู้หญิงอะไรเงี้ยผมว่า มันสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ค่ะ
ครับ
แน่นอนทุกเพศทุกวัยคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูกับลูกได้นะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้งเก้าท่านค่ะ
ครับ
ปรบมือให้กับคุณเจมส์คุณเจเจคุณกัปตันคุณเติร์ดคุณปอเช่คุณไอซ์คุณแจ็คกี้คุณนิวและคุณฟรังค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญน้องๆเก็บตัวด้านข้างเวทีเพื่อ พูดไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ ที่พูดไม่ได้นะคะแต่นักแสดงลงไปเพื่อเตรียมอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ดังนั้นไม่อยากให้ใครพลาดจริงๆค่ะมีเบื้องหน้าก็ต้องมีเบื้องหลังนะคะจริงๆแล้วเบื้องหลังผู้ที่ทำหลายช็อตสักนิดหนึ่งนะคะ มองกล้องกลางนะคะมองกล้องคุณบอลนะคะ หลายคนเอ๊ะนั่นใช่ต่อธนภพหรือเปล่าเปล่าค่ะคุณบอลตากล้องค่ะ ถือกล้องมือสั่นอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าไม่พูดอย่างนี้พี่จะถ่ายเสร็จเหรอพี่บอล ค่ะ และกำลังเอ่อ เซตเพื่อเตรียมถ่ายช็อตต่อไปนะคะอย่าลืมว่าเรามี photobook นะคะรีบ pre-order ไว้ก่อนเพราะว่าทางนาดาวจะผลิตเท่าจำนวน pre-order เท่านั้นถ้าไปรอซีรีส์ on แล้วไม่ได้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ partner สุดที่ love ของเราค่ะที่สนับสนุน GREATMEN Academy นะคะ เรียนเชิญคุณทิติรัตน์อิสริยะคุณานนท์ค่ะรักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยดริงก์จำกัดค่ะ